สวัสดีค่ะแล้ว
สวัสดีค่ะ
วันนี้มาทำอะไรคะ
นี่ไปดูข้าวโพดค่ะเรื่องจะค่ะ
ข้าวโพดอะไรนะคะ
ข้าวโพดบุกที่นี่ค่ะ
ไหนดูข้าวโพดสิเอาชี้ชี้
ที่ว่าต้อง ที่ว่าที่ว่าต้องปลูกค่ะ
พ่อท้องพ่อต้องปลูกพ่อต้องปลูกกับใคร
ปลูกกับ
แม่ดีด
แม่เด็ด
แม่ดีด <laughs> ไหนลองดูซิดูบรรยากาศป่าต่อไปเตยจะพาไปชมใช่ไหมคะ
ค่ะ
ไปเร็วอ่ะไปเดินไปค่อยๆเดินไปพี่ใหม่ตามไม่ทัน
นี่มากันเดินมา
เอาชี้หน่อยว่าทั้งหมดมีกี่ไร่เอาเร็ว ทั้งหมดมีกี่ไร่คะ
สองอ่ะค่ะ
สองหรือสามแม่มีกี่ไร่
สาม สามไม่กว่า
สามไร่กว่าค่ะแล้วเราจะได้เก็บเกี่ยวกันเดือนไหนคะ
เดือนกรกฎาคมค่ะ
กรกฎาคมค่ะผ่านมาแล้วนะคะ
ค่ะ
ต้องเป็นอีกเดือนหนึ่งหรือเปล่าคะ
เดือนหนึ่งต้องเป็นอีกเดือนหนึ่ง
เดือนกรกฎาคมต่อไปเป็นเดือนอะไรคะ เดือนสิงหา
เดือนสิงหาค่ะ
สิงหาคมสิงหาคมไม่ใช่สิงหัง
สิงหาคมค่ะ
ไปต่อไปเดือนสิงหาคมเมื่อสักครู่นี้ได้เจอ ปู่พลแล้วปู่พลทำอะไรไป หื
ไม่รู้
ไม่รู้ <laughs> ตอนนี้เรากำลังจะเดินไปที่ไหน
ระวังหมูเลย เออ
เออ พอแล้ว